จกเงินก้อนแรก สองหมื่น บาท เพื่อจะสร้างบ้านผนังเย็น iso wall นี่คือเงินก้อนแรกที่ผมจกออกมาจากการเก็บหอมรอมริบเพื่อจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายก้อนแรกก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อเหล็กมาทำโครงสร้างทั้งหมดนะครับ แม่พอเงินมันออกจากกระเป๋านั้นใจมันแวบเลย โอเคครับผมเราซื้อเหล็กกันละ หมื่นแปดกว่าๆนะครับ ก็เกือบสองหมื่น <laughs> ไป ตอนนี้กำลังขุดหลุมส้วมนะครับผมก็ เป็นมือขุดประจำหมู่บ้านนะ ขุดเองไม่ไหว เรื่องขุดนี่ต้องเราต้องจ้างนะครับไม่ไหวสำหรับขั้นตอนแรกผมก็จะกำหนดห้องน้ำก่อนเลยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็จะวางถังแซบไว้ตรงไหนสำหรับงานนี้เนี่ยพื้นที่น้อยนะครับ ผมก็จะวางถังไว้ใต้ถุนบ้านเลยนะครับ จากนั้นก็กำหนดขอบเขตพื้นที่ของตัวบ้านครับ ผมจะใช้กระถางต้นไม้นี่แหละเป็นฐาน แต่ว่าเราจะต้องหล่อปูนเข้าไปในนี้ให้เต็มแล้วก็ฝังเหล็กไว้นะครับ เพื่อเชื่อมยึดติดกับโครงสร้าง แล้วก็จะเป็นพื้นบ้านตรงนี้นะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาแล้วแบบนี้มันไม่ทรุดเหรอ ก็คือว่าในกรณีแบบนี้ดินจะต้องเป็นดินที่ถมนานแล้วแข็งแล้วนะครับผมหน้าดินเนี่ยไม่ใช่หน้าดินใหม่นะครับผมบ้านของเราเนี่ยมันจัดอยู่ในประเภทบ้านโครงสร้างเบานะครับ อย่างที่ผมบอกอะก็คือมันประหยัดตั้งแต่ฐานรากแล้วนะครับโอเคครับผม ตอนนี้ได้แนวว่าประมาณนี้ใกล้เคียงแล้วล่ะ นะก็สวยงามขึ้นนะก็เดี๋ยวก็ตั้งระดับแล้วก็ แล้วก็เชื่อมให้มันได้เป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อนให้ได้ฉากนะครับผมเรื่องฉากนี้ก็สำคัญนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการวัดทะแยงมุมให้สองมุมเท่ากันก็จะได้เป็นมุมฉากนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆวางโครงพื้นลงไปทีละตัวนะครับอ้อเหล็กที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องขนาดสี่คูณสองครับเพื่อนๆสามารถใช้ขนาดความหนาได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า มิลเลยนะครับแต่ถ้าบางกว่านี้ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับการวางโครงพื้นนะครับไม่ควรจะห่างเกินหกสิบเซนนะครับผมงานนี้เนี่ยผมก็จะวางไว้ห่างกันประมาณไม่เกินสี่สิบเซนครับตอนนี้ลมพายุมาแล้ว ฝนมืดมาแล้วตรงนั้น ทำงานหน้าฝนนะพอ พอหมดแดดปุ๊บก็เป็นลมฝนมาเลย เดี๋ยวพอฝนตกก็เละเปียกอีกปวดหัว เดี๋ยวต้องรีบเก็บเครื่องไม้เครื่องมือละ ตอนนี้โครงพื้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนนี้ก็ใช้เหล็กไปสิบห้าเส้นละทั้งหมดเนี่ยนะอาจจะต้องเสริมตรงนี้นิดนึง ที่เห็นผมไม่ได้ขวางโครงซอยแบบไม่ได้ซอยแล้วก็ยัดเข้าไปนะเพราะว่าอ่ามันเสียเวลาผมก็ใช้วิธีการเชื่อมแบบรับใต้นี่เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะซอยนี้ให้ทีจากปกติเขาใช้ประมาณสี่สิบหกสิบอะไรประมาณนี้นะผมก็จะใช้ประมาณเนี้ยสามสิบเลยมันก็จะถี่ช่วยได้เหมือนกันนะครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นห้องน้ำอ่ะมันก็จะสเต็ปมันต่ำลงมานิดนึงพื้นอย่างบริเวณสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำคัญนะครับการวางโครงพื้นเนี่ยตำแหน่งจะต้องพอดีกับแผ่นพื้นที่เราจะใช้ด้วยนะครับในส่วนของเสานะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องขนาดสี่คูณสองหนา หนึ่งจุดแปด มิลนะครับงานนี้เนี่ยจะใช้ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันหลังจากที่พื้นเราได้ทรงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ค่อยๆตั้งเสาทีละต้นนะครับผมตั้งให้ได้ดิ่งได้ฉากซึ่งวิธีการตั้งเสาเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วครับพอเราตั้งเสาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆใช้เหล็กเชื่อมวัดทะแยงมุมไว้ก่อนนะครับผมกันเสาล้มกันดิ่งล้มนะครับ แดดร้อนชิบหายเลย ลำปางอยากรู้ไหมกี่องศา นี่หน้าฝนนะ ประมาณสามสิบกว่าเกือบสี่สิบองศา ถ้าหน้าร้อนก็สี่สิบสาม สี่สิบสี่ โครงสร้างผนัง iso wall มันจะใช้เหล็กไม่เยอะนะ ที่เห็นเนี่ยคือใช้เสาแค่สี่เสา สี่เสามุมนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิ่งคานบนนี้ แล้วก็ ก็คือว่าจริงๆแล้วเสาเนี่ยมันเท่ากันนะ สองเสาสูงเท่ากันนะสามเมตร หลังคามันจะคล้ายๆทรงจั่วแหละ แต่มันเป็นจั่วต่างระดับ เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ มันจะใช้เหล็กน้อยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นแผ่นผนัง iso wall มันประกอบแล้วมันก็จะแข็งแรงเลย ยอดเลย
ทีนี้พอเราตั้งเสาเสร็จแล้วใส่คานไปแล้วเนี่ยบ้านของเรามันก็จะดูเป็นลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการขึ้นดั้งนะครับเพื่อจะทำในส่วนของหลังคาหลังคาผมจะมีสอง step นะครับผมเป็นจั่วสองชั้นผมก็จะใช้วิธีการทำทีละข้างนะครับแต้มยึดไว้ก่อนนะครับยังไม่เชื่อมเต็มเลยทีเดียวเพราะว่าการเชื่อมเต็มแนวทีเดียวเลยเนี่ยมันจะทำให้บ้านของเราเอียงนะครับเราต้องต่อชิ้นส่วนให้ครบก่อนแล้วแต้มเป็นจุดไว้นะครับเสร็จแล้วค่อยมาเชื่อมเต็มแนวอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะได้โครงบ้านออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็ค่อยๆใส่แป้ใส่คานจนมันแข็งแรงนะครับในส่วนของหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาแซนด์วิชแบบโชว์โครงหลังคานะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำโครงหลังคาเนี่ยการวางแปก็จะต้องแม่นยำมากๆนะครับเพราะว่าถ้าแปเอียงเวลามุงหลังคาแล้วมันจะฟ้องออกมาแล้วน่าเกลียดนะครับเพราะว่าเราก็จะไม่มีฝ้าปิดด้วย ในส่วนของโครงสร้างที่ผมใช้เหล็กแบบแนวแบนไม่ตั้งสันเหล็กนะครับผมผมก็จะใช้วิธีการใช้เหล็กอีกชิ้นหนึ่งดามใต้ไว้เพื่อให้เกิดความแข็งแรงขึ้นนะครับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะเป็นเชิงชายด้วยนะครับซึ่งการออกแบบให้ใช้เหล็กร่วมกันเนี่ยมันจะช่วยให้เราประหยัดได้เยอะเลยนะครับในส่วนของงานพื้นผมก็จะใช้เป็นแผ่นพื้นซีเมนต์บอร์ด สิบหก มิลนะครับใช้ได้ตั้งแต่ สิบหก มิลไปจนถึง ยี่สิบห้า มิลนะครับของผมเนี่ยโครงสร้างถี่หน่อยก็ใช้แค่ สิบหก มิลได้นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณแผ่นละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทครับจะเห็นว่าพอผมวางแผ่นไปแล้วเนี่ยมันก็จะพอดีกับโครงเหล็กเลยใช่ไหมครับ
แผ่นพื้นหนักนะ ยกแล้วมันเหนื่อย นี่ตัวช่วยของเรา ตรงนี้ทำไงเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป ก่อนอื่นก็เอาวางไว้อย่างนี้เลย
การรับน้ำหนักของแผ่นพื้นเนี่ยขึ้นอยู่กับโครงเหล็กนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ่าแล้วถ้าใช้แผ่นพื้นแบบนี้เราจะมีวิธีการทำยังไงให้น้ำไม่ซึมน้ำไม่รั่วหรือว่าไม่ให้ความชื้นขึ้นจากพื้นมาที่ตัวบ้านนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็ติดตามใน อี พี ต่อๆไปนะครับผมก็จะบอกอย่างละเอียดเลยนะครับดูจบทำเป็นแน่นอนนะครับหลังจากปูพื้นเสร็จแล้วเราก็ทำงานสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับในส่วนของโครงหลังคาเราก็จะตัดเหล็กทำแปนะครับแต่ว่าจะไม่วางพาดบนจันทันเลยนะครับผมเพราะว่างานนี้เป็นงานโชว์หลังคาเราต้องการทำแปแค่ชั้นเดียวนะครับผมผมก็จะใช้วิธีการตัดเหล็กแล้วก็ยัดเข้าไปในช่องแต่ละช่องของตัว จันทันนะครับ แปเนี่ยจะใช้น้อยมากๆนะครับเพราะว่าเราจะใช้เป็นหลังคาแซนด์วิชนะครับผมผมก็ใช้แปแค่สามตัวก็คือหัวท้ายแล้วก็กลางนะครับผมแล้วก็จะวิ่งเหล็กนิ้วคูณนิ้วคู่ไปกับแปเพื่อเป็นการตกแต่งให้สวยงามด้วยนะครับชายคาด้านหลังเราก็จะดามเหล็กเหมือนชายคาด้านหน้าเลยนะครับงานหลังคาเนี่ยผมก็จะใช้เหล็กสี่คูณสองทั้งหมดเลยนะครับก็คืองานนี้เนี่ยผมก็จะใช้เหล็กแค่สองขนาดก็คือสี่คูณสองกับสี่คูณสี่นะครับอ๋อแล้วก็มีในส่วนของตกแต่งแปนิดหน่อยนะครับก็คือนิ้วคูณนิ้วนะครับ
ฝนตก ก้อนเนี้ยก้อนเมฆก้อนเนี้ยมีฝน มีอยู่ก้อนเดียว แดดออกเต็มเลยเนี่ย แต่มีฝน อ้าวแผ่นไหน
ส่วนหลังคานะครับ
ยิงปลายมันสักหน่อย
อย่างที่บอกเป็นหลังคาแซนด์วิชด้านล่างก็จะเป็นลายไม้
เนาะ ปลายมัน
ผมสั่งมาจาก บี ซี Panel นะครับสำหรับวิธีมุงนะครับ ผมก็ได้ทำวิธีการมุงหลังคาไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมลงลิงก์คลิปให้นะครับ ก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะบอกไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับ หลังคาเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ผมมันก็จะเหมือนแผ่นเหล็กเมทัลชีตนะครับผมด้านล่างกับด้านบนเนี่ยเลือกสีเลือกลายได้นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นโฟม อี พี เอส ชนิดไม่ลามไฟ ก็คือถ้าโดนไฟแล้วมันก็จะยุบตัวแต่ว่ามันไม่ลุกลามไปไหนนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆเหมือนการติดตั้งเมทัลชีตทั่วไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจหลังคาประเภทนี้เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็โทรไปสอบถามที่โรงงานได้เลย ส่วนถ้าใครอยากดูคลิปสรุปค่าใช้จ่ายตอนนี้ผมก็ได้ทำไว้แล้ว ก็เดี๋ยวลงลิงก์ให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็ผมลืมบอกไปนะครับ บ้านหลังนี้ขนาดสี่คูณหกนะครับผมก็วางงบประมาณไว้ประมาณไม่เกิน สามแสน ผมก็จะทำบ้านหลังนี้ให้อยู่ได้จริงในหน้าร้อนเดือนเมษาซึ่งปัจจุบันนะครับผมมันอยู่ในบ้านไม้บ้านปูนแทบไม่ได้เลย อันนี้เรื่องจริงนะครับผมที่ลำปางเนี่ยมันร้อนมากๆนะครับ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้จริงๆนะครับ ตอนช่วงกลางวันเนี่ย เป็นไงครับผมพอมุงหลังคาด้านหน้าแล้วก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างสวยงามแล้วใช่ไหมครับผมการนี้เนี่ยผมก็ได้ลุงรถเข็นคนเดิมมาเป็นผู้ช่วยนะครับผมช่วยได้เยอะเลยหลังจากที่มุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็จะได้เห็นการติดตั้งผนัง iso wall ที่รอคอยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าผมกับลุงสองคนเนี่ยจะเอาอยู่ไหมนะครับ
อ๋ออันนี้มัน มีน้ำผึ้ง
ก็ฝากติดตามคอนเทนต์สร้างบ้านผนัง
อันนี้มันมีน้ำผึ้งไงสิบบาท
iso wall คอนเทนต์นี้ด้วยนะครับผมจะทำให้ดูอย่างละเอียดนะครับดูจบทำเป็นแน่นอนนะครับ
มึงปล่อยเลยนะปล่อยเลย เออ
บ๊ายบายครับผม
แล้วก็ไหลไปกะเออแล้วก็ปล่อย
แผ่นผนังทั้งหมดที่สั่งมาจาก บี ซี Panel นะครับผม รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบๆแสนนะ <laughs> รวมค่าขนส่งอีกค่าขนส่งประมาณหมื่นนิดๆขนส่งบุญธรรมันที่ลำปาง มันจะหนักตอนนี้หนักตอนที่เราซื้อแผ่นนะนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเบาโครงสร้างเบาค่าแรงเบาทุกอย่าง ตอนสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปดูว่ามันจะประหยัดกว่าหรือว่าแพงกว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือแพงกว่าเยอะนะครับผมก็ ว่ากันไปนะ